คลิปนี้นะคะรถก็จะมาแชร์วิธีการถอนขนคิ้วด้วยแหนบเนี่ยนะคะ ทุกคนเราจะถอนยังไงให้มันไม่แหว่งนะคะ ให้มันได้รูปที่สวยงามนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เตรียมแหนบนะคะตัวนี้นะ แล้วก็ ดินสอเขียนคิ้วค่ะทุกคน ก็ก่อนอื่นนะคะจะให้ทุกคนเขียนคิ้วนะคะ ตาม ที่ทุกคนชอบนะคะ ทุกคนชอบคิ้วแบบไหนนะคะ ก็ให้เขียนตามลักษณะนั้นเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่ารถจะเขียนประมาณนี้นะคะ เขียนให้อ่าเห็น เขียนคิ้วไปเลยนะคะทุกคน เขียนเหมือนเราเขียนไปเที่ยวไปทำงานปกติเลยนะคะ แล้วก็ขนที่มัน แหลมๆนะคะ ออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะถอนทิ้งนะคะ ที่มันเกินออกมาจากส่วนที่เราเขียนที่มันได้รูปแล้วเนาะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีขนเห็นไหมคะทุกคนขนอยู่ตรงด้านล่างนี้ เดี๋ยวเราจะถอนออกนะ ก่อนอื่นเราเขียนคิ้วทั้งสองข้างนะคะ ให้ ได้รูปทรงตามที่เราต้องการก่อน โอเคนะคะ ทุกคนก็เขียนคิ้วให้ได้รูปตามที่เราต้องการนะคะ มันก็จะมีรอยที่เราเขียนอยู่เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำแหนบนะคะมานะคะ แล้วเราจะถอนนะคะขนที่มันอยู่นอกเส้นทางนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ ตรงนี้นะคะ ริมตรงนี้นะคะ ถอนออกให้หมด แล้วก็ที่มันอยู่เหนือเหนือเส้นนะคะ คิ้วที่เราเขียนไว้นะคะ ก็ถอนออกให้หมดนะคะ ข้างนี้ก็เช่นกันค่ะ
มันจะเจ็บนิดๆนะ แต่ถ้าใครเคยถอนบ่อยมันจะ อ่ารู้สึกชินแล้วมันก็จะไม่เจ็บมากนะคะ ถ้าทุกคนกลัวว่าขนมันจะหล่นเข้าตานะ เราก็ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะคะ ก็เปิดตาข้างนี้แล้วก็ดูนะ ใช้นิ้วนะคะ ประคองช่วยก็ได้ค่ะ
พอถอนขนคิ้วด้านล่างเสร็จเราก็มาถอนด้านบนนะคะ ตรงนี้ต่อนะคะ ที่มัน อ่าออกมานะ ค่ะ โอเคแล้วนะคะ ทุกคนก็ถอนขนคิ้วตรงด้านนี้นะคะ กับด้านล่างนะคะ ต่อไปเราจะมาทำอีกข้างค่ะ ก็ถอนเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ถอนคิ้วนะคะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ก็คือให้เราใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะร่างวาดคิ้วก่อนเนาะทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้อ่าแหนบนะคะ ถอนตรงด้านล่างที่มันเกินเกินตรงที่เราเขียนไว้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็ถอนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถอนคิ้วด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปร้านก็ปังได้นะคะ คิ้วสวยได้ที่บ้านเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ